แขนมันอ่อนแรง ปั่นล้อเดินด้วยมือ จุดหมายปลายทางก็คือได้ออกตามหา
พริกก็สิบบาทจ้าสิบบาทสวยๆงามจ้า
แรงบันดาลใจ ตาม
อ่ามะเขือเทศก็สิบบาทจ้า มะนาวก็สิบบาทซื้อกันได้จ้า
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ รายการไปกับมนุษย์ล้อ ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชม ที่เป็นผู้ติดตาม และเป็นผู้สนับสนุนรายการอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมมาที่วัดบึงบา หนองเสือ ผมจะได้มีโอกาสพาท่านผู้ชม ไปพบกับเรื่องราว ของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่พิการทางตา แต่เป็นยอดนักสู้เดี๋ยวตามผมไปดูเลย ว่าเขาขายของในตลาดนัด บึงบาแห่งนี้เขาทำอย่างไรทั้งๆที่ตัวเองก็สายตาไม่ดีเชิญเลยครับท่านผู้ชม ครับ ผมมาที่วัดบึงบาหนองเสือเนี่ย ผมได้รับการบอกเล่าจากชาวบ้าน ที่หนองเสือที่บึงบาแห่งนี้ ว่ามียอดนักสู้คนหนึ่ง ที่ เขาพิการทางตาแต่เขาได้มีโอกาส มาค้าขาย ที่ตลาดนัดแห่งนี้ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับรายการไปกับมนุษย์ล้อ เนี่ยจะพาไปพบกับ ผู้หญิงคนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทราบชื่อ หรือว่า สิ่งที่เขาขายของนั่นคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาขายอะไร
ทาง ค่อนข้างจะลำบาก
ทางค่อนข้างจะ ธรรมดาครับ ผู้พิการทางการเคลื่อนไหวก็จะลำบากหน่อยแต่ว่าพิการทั่วไปก็โอเคครับ นี่ฮะเพราะว่า มันเป็นตลาดนัดผมว่าขนาด ขนาดใหญ่เลยแต่ว่าผมมาก่อนเวลา ที่ตลาดนัดแห่งนี้ จะ ทำการขายนะครับ นี่ก็ แดดกำลัง แดดกำลังร้อนเลย อ๋อ ชื่อป้าอะไรเดี๋ยวเราไปรู้จักกันเพราะว่าผมได้รับการแนะนำ จาก คนที่นี่ว่ามียอดนักสู้คนหนึ่งพิการทางตา
ขอรูปแป๊บนึง
นะครับก็มา ค้าขายที่นี่นะครับค้าขายที่นี่ อ่า
นี่ไงป้า
นี่ นะ คนไหน
นั่นไงจะใส่แว่น
อ๋อคนนี้ฮะ เจอแล้ว สวัสดีครับคุณป้าโอ้ ใส่แว่นเท่เลย ใส่แว่นอย่างเท่ฮะ
เอาให้ขายของห้าเพิ่งมา
ท่านผู้ชมนี่ คุณป้าขายพุทรา
อ่า
ขายส้ม ขายพริกขายสเปเหระนะครับ ไปไหนมาป้า
ไปขายอยู่ของห้าเพิ่งจะมาที่นี่ลงของที่ครั้งที่สองอนุเช้าที่ของห้าหัตถสาร
อะอะ อะเช้าที่คลองห้า แล้วก็เก็บจากคลองห้ามานี่
บ่าย มานี่ยังไม่ได้เข้าบ้านเลย
ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยเข้าบ้านตอนไหนตอนไหนเนี่ย
มืด
เสร็จจากนี่ค่อยค่อยเข้าป้าบ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่ฝั่งโน้นนะ
อยู่ฝั่งนู้นเนาะ
จ้า
อ๋อ ป้าขายอะไรบ้างป้าป้าแนะนำหน่อยขายอะไรบ้าง
มีมีผักผักผักใบถั่วผักยาว เอ่อผักกวางตุ้งคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งมีทุกนั้นแหละค่ะ
เออ คือ
ฮ่องเต้
คือคือเอาเฉพาะกิน สามารถซื้อได้เลย
สามารถซื้อได้เลย
อ่า
ก็ต้องเป็นผลไม้เลย
อืมคุณป้าครับคุณป้าพิการทางไหนครับป้า ตาไหนไหนไหนจน อ๋อ ท่านผู้ชมครับคุณป้าพิการทางตาข้างขวา ป้ามานี่อย่ากลัวอย่ากลัวเป๋ อยู่ใกล้ๆเป๋นี่เออ ผมได้รับการแนะนำจากประชาชนที่นี่ว่า มียอดนักสู้คนหนึ่งถึงแม้ว่าจะพิการทางตา แต่ก็ทำมาหากินไม่เป็นภาระของใคร
ค่ะ
ป้าเยี่ยมมากสามารถเป็นตัวอย่างให้
จ้ะ
เป็นตัวอย่างป้าเป็นคนหนองเสือเลยไหม
คนธัญญะค่ะนู่นหนองเสือนู่น
โอ้คน
เออ
คนนู่นละใครล่ะ
สามีค่ะ
อ่ะคนนู้นสามี
ค่ะ
ที่หลังบอกด้วยว่าสามีไม่ใช่คนนู่นนะ
ค่ะ
<laughs> สวัสดีครับผม
<chuckles> อ่า
อ่านี่
อืม
นี่ก็ต้องเดี๋ยวอุดหนุนป้าไปกันเนี่ยนี่ส้ม
จ้า ทานได้เลยส้มหวาน
อ่านี่ ส้ม
สวัสดีจ้า
อันนี้อันนี้พุทรา
พุทรา
พุทรานี่นะ
จ้า
ทีมงานผมเนี่ยหกคนเนี่ยสามารถกินได้แต่มีสองคนกินไม่ได้
ใช่ <chuckles>
พุทธไง แต่บังเอิญเขา ช่างกล้องผมเป็นอิสลามเขาพุทรากินไม่ได้
อ๋อ <chuckles> แตงไทยก็หวานนะแตงไทย
<laughs> โอ้แตงไทยก็หวานนะ
อ่าจ้ะอ่า
โอเค คุณป้าครับคุณป้าเป็นอะไรถึงอ่าพิการ
อ่า ไปตอนแรกก็เอ่อตาเป็นรูไปรักษาที่จังหวัดปทุมจังหวัดปทุมบอกว่าไม่สามารถ
อืม อืม
รักษาได้ไปที่ธรรมศาสตร์
อืม อืม
ธรรมศาสตร์ผ่าตาสามเที่ยว
ได้ไหมไม่ได้
ใช่
เราก็ต้องยอมรับสภาพ
จ้ะ
ว่าเราต้องพิการแล้ว
จ้ะ
คุณป้าได้เบี้ยคนพิการไหม
ได้
ทำบัตรคนพิการแล้วนะ
จ้ะ
โอเค
อืม
เพราะว่า
อืม
รัฐบาลใหม่ขึ้นมาเราจะได้เผื่อรัฐบาลเขาให้นู่นให้นี่เนาะ
อืม จ้ะ
เราจะได้มีสิทธิ์บ้าง
จ้ะ
แต่ป้านี่เก่งมากเลย เพราะว่าทางผู้กำกับผมเนี่ยเขาเจอป้าที่ไปอบรมที่รังสิต
อืม จ้ะ
อ่าที่รังสิต
จ้ะ ไปค่ะ
อ่าแล้วก็เห็นว่าป้านี่โอ้โหมาจากหนองเสือเลย
จ้ะ อืม จ้ะ
มาจากบึงบา
อืม อยากรู้อยากเห็นว่าทำไมเขาไปเขาไปที่นั่นเขามีอะไรดี
อ๋อเราก็ไปเนาะเพื่อมีประสบการณ์
เออ จ้ะ จ้ะ
ป้าครับที่เนี่ยตลาดเนี่ยทุกวันอะไรครับ
วันพุธ ก็วันจันทร์จันทร์ตอนเช้าพุธตอนเย็น
ครับ วันจันทร์ตอนเช้าที่นี่
จ้ะ
วันพุธตอนเย็นที่นี่
จ้ะ
ก่อนมาที่นี่ป้าก็อยู่คลองห้าสมมติวันในวันนี้
ของห้าทุกวัน
โอ้คลองห้าทุกเช้าเลยเหรอครับป้า
ทุกเช้าค่ะเที่ยงคืนนะออกจากบ้านแล้วไปซื้อของที่ตลาดไทยค่ะ
อืม ท่านผู้ชม
อ่า
ผมมาตื่นไม่ทัน
<chuckles>
ถ้าตื่นทันแล้วจะพา
อ่า
ท่านผู้ชมไปดูป้า
อืม
ที่คลองห้า
อืม
ที่ป้าเขา อ่าต่อสู้ชีวิต
อืม
ไปขายตั้งแต่เช้าเนาะ
จ้ะ
เนี่ยขายเวลาเนี่ยเวลาตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยประมาณเกือบบ่ายโมงแล้ว
จ้ะ
ป้ายังไม่ได้เข้าบ้านเลยเพราะว่าต้องเสร็จจากนี่ก่อนใช่ไหมลุง
ยังเลย จ้ะ
เสร็จจากนี่แล้ว
อ่า
สองตายายก็เข้าบ้าน
เข้าบ้าน
อาบน้ำนอน
นอน
ตอนเช้าก็สู้ต่อ
ตอนเช้าห้าทุ่มเที่ยงคืนเข้าไปอะ
ที่คลองห้า ครับ ป้าครับอ่า กับการที่ป้าอยู่ตรงเนี้ย ป้าถือคติอะไรที่ ที่ ที่สามารถดำรงชีวิตได้เนี่ย
คติอะเหรอคะ
ครับ
คือว่า มันการดูแลลูกหลานนะคะ
ครับ
เออกลัวเขาอดอยาก
อืม
อืม
เรากลัวเขา
ต้องเลี้ยงดูลูกหลานอีกนะคะไม่ใช่เฉพาะตายายมีหลานอีกสองคน ผัวเมียลูกหลานไอ้ลูกชายมันดื้อมันมีแต่เมียมันไม่มีลูกมีลูกมันไม่เลี้ยง
เราก็ถือคติว่าเราห่วงทุกคนในครอบครัว
เออ จ้ะ
เราถึงต้องลุกขึ้นมาสู้
จะมาสู้
โอ้นี่ฮะ
อืม
เป็นคติ ประจำใจของคุณป้าเขา
เออ
วันนี้เราก็ได้มีโอกาสนี่รถข้างๆเขาขายอะไรนะป้ามันเนาะ
มันเชื่อม
เออมันเชื่อมโอ้นี่มันเชื่อม
จ้ะ
อืม
อืม
เต็มไหมป้าล็อกเนี่ยที่เนี่ย
เต็มค่ะช่วงบ่ายตรงเขาจะมาประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
อ๋อ
เขาขายเย็น
นี่แต่ป้าขยันนี่มาตั้งแต่เที่ยง <laughs>
เพราะป้าเก็บจากของห้ามาก็มาลงนี่แล้วก็มา
ไม่รู้จะไปไหนอะเนาะ
จ้ะแล้วก็มากว่าจะจัด
อ่า
กว่าจะจัดของก็ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
อืมกว่าตั้งตั้งเต็นท์เองเหรอฮะลุง
อ่า
ต้องทำเองเนาะอ๋อ
ทำเอง อืม
อืม
ทำเองทุกอย่างนะคะ
แต่ไม่มีไม่มีอุปสรรคใช่ไหมป้า
ไม่มีอุปสรรคก็คือไม่สบาย
อืม ไม่สบายกับฝนนะ
เออไม่สบายคือร่างกายไม่ไหวนั่นแหละค่ะอุปสรรค
อืม อืม ครับ
อ่า
นี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยว่าท้ายรถมีอะไรบ้างป้า
กาทานมาดูดูค่ะไปดู
ไป ไปเดินไป เดินไปโอเค นี่ด้วยท่านผู้ชมมีฟักเขียว
เออ
อ่ะนี่ ช่างกล้องมาดูเนี่ยเอากลับบ้านด้วยไหมเนี่ย อืม
มาจากคลองห้าแล้วขนมาจากคลองห้า
เออ นี่ฟักเขียว
นี่ขายไปแล้วครึ่งนึง
มะเขือ
อืม
มะเขือ
ขายไปแล้วครึ่ง
อันนั้นอะไรหัวไชเท้า
ว่าจะเท้าแตง
อ๋อ อ๋อ
แตงก็อย่างไรนี่
เออแตง
เออค่ะ
อันนี้มาจากไหนอะป้า
ซื้อเข้ามาจากที่ตลาดอะค่ะ
ที่ตลาดนะ
อ่า
ที่ส่งนะเนาะ
จ้าแล้วก็ถั่วอีกลังหนึ่งเลยคือหลานซื้อจากหลานมา
ใครไปอะป้าป้าป้าไปเองเหรอ
ค่ะ
ป้าไปซื้อเองเหรอ
ซื้อเอง
โอ้ไปทั้งสองคนตายายเลย
สองคนตายายอะ
อ๋อ โอ้โหนี่ฮะนี่
รถคันนี้ก็ไม่ใช่ของไม่ใช่ของยายแล้วค่ะ
อันนี้ของแท้ ของใครครับ
น้องน้องสงสารซื้อให้
อ๋อโอเค
น้อง จ้ะเมื่อก่อนดูแลแม่พาแม่ไปขายของด้วย
เรา สักวันหนึ่งผมว่าป้าเนี่ยเป็นคนขยันสักวันหนึ่ง
แต่นี่ เออ
อ่าเทวดาฟ้าดินคงเห็นความขยันของป้าดลบันดาลให้ป้าปึ้งทีเดียว
เออ
นะคนเราไม่แน่นอนหรอก
จ้ะ ขอบคุณนะคะ
โอ้ตอนนี้เรายังยังพอมองเห็นอยู่เนาะ
จ้ะ
เราก็ทำไปเนาะ
ทำไปเพื่อไม่ให้อดอยาก
โอ้คุณลุงนี่คุณลุงมานี่หน่อยคุณลุงมา คุณลุงนี่ขอจับมือที เป็นผู้ชายที่ประเสริฐอีกคนหนึ่งเพราะเพราะอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชม
ครับครับ
คือป้าจะพิการแต่ก็ไม่ทิ้งไม่ทอดทิ้งกัน
ครับครับ
ใช่ไหม
ครับ
อยู่ดูแลกันเนาะ
ครับ
คุณลุงปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ผม
เจ็ดสิบหก
เจ็ดเจ็ดหกครับ
เนี่ยนี่ท่านผู้ชมดูเจ็ดสิบหกนี่ คนเขาทำมาหากินออกกำลังกายเนี่ย ยังยังเฟี้ยวอยู่เลยเจ็ดสิบหก
<chuckles>
ยังสามารถดูแลป้าได้อีกหลายปีเนาะ
ครับครับ ครับ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณลุงมาก
ครับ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 
ที่ได้มีโอกาสเนาะ
ครับ
เพราะอย่างรายการผมไปกับมนุษย์ล้อมองคนพิการทุกมิติเนี่ย จะซอกซอนหาคนพิการที่พึ่งตัวเองอะป้าไม่เป็นภาระของสังคม
ไม่เป็นภาระมาเลย
ใช่ก็เจอป้านี่แหละ เพราะฉะนั้นรายการเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรให้ความช่วยเหลือจากรัฐมาเนี่ยจะได้ติดต่อป้า
จ้าขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผมก็จะเอาเข้า นะครับ ผมก็จะเอาเข้าลิสต์ไว้เผื่อหน่วยงานรัฐเขาช่วยอะไรมาเงี้ย
จ้า
เราก็จะมีรายชื่อ ที่เราทำรายการตะกี้ผมไปที่อ่า คลองสิบสี่มาป้า นั้นคนพิการก็ไปฝึกอาชีพกัน
อ๋อ
อ๋อครับ แล้วก็เทปป้านี่ก็จะเป็นต่อจากเขา ต่อจากเขาเพราะฉะนั้นก็ ผมยินดีมากที่ได้มีโอกาสมารู้จักคุณลุงชื่ออะไร
ที่รักครับ
ชื่อรัก
ครับ
เอออันนู้นที่เนาะ
ครับ
อันนู้นชื่อที่นี่รักที่รัก
<chuckles> ครับโอเคครับครับครับ <chuckles>
ครับอ่าท่านผู้ชมครับ รายการไปกับมนุษย์ล้อคุณป้ามานี่เลย ป้ามาอยู่ข้างๆเป๋นี่อ่าเราปอปลาเหมือนกัน
อื
นะ
ม
คุณลุงเดินเดินข้างๆนี่ อ่ารายการไปกับมนุษย์ล้อเนี่ย ต้องขอกราบขอบพระคุณเลยอันดับแรกคือคุณป้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันดับสองคุณลุง
ครับครับครับ
ที่ ให้รายการไปกับมนุษย์ล้อได้มีโอกาสมา สัมภาษณ์ชีวิตส่วนหนึ่งของชีวิตในการดำรงชีพในแต่ละวัน ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับนี่ก็เป็นตัวอย่างถ้าสมมุติว่าคุณเกิดมาพิการแล้ว คุณยังสู้เหมือนป้าเนี่ย รับรองไม่อดตาย แต่ว่าถ้าคุณนั่งอยู่กับบ้านเฉยๆ แล้วก็จะให้คนนู้นคนนี้ช่วยอ่ะมันช่วยได้แป๊บเดียว
ครับครับครับ
ไม่มีใครช่วยใครได้นานมากหรอกใช่ไหมคุณลุง
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้น การมาของรายการไปกับนุชล้ออีกครั้งหนึ่งก็ต้องขอบคุณคุณลุงคุณป้าและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง รายการไปกับมนุษย์ล้อมองคนพิการทุกมิติ ต้องกราบขอบพระคุณ
จ้า
องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ต้องขอกราบขอบพระคุณ สมาคมส่งเสริมอาชีพ และช่วยเหลือรถเข็นเพื่อคนพิการที่อุปถัมภ์รายการ สัปดาห์หน้า หรือว่าเทปหน้า รายการไปกับมนุษย์ล้อ มองคนพิการทุกมิติ จะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับเทปนี้อาทิตย์นี้สวัสดีครับ
ลูกก็สิบบาทนะจ้าอบหนุนกันหน่อยนะจ้าแต่ผักทุกอย่างสิบบาทซื้อกันได้จ้ามีเงินสิบบาทก็ซื้อกันได้นะจ้า <coughs> พริกก็สิบบาทจ้าสิบบาทสวยๆงามจ้าอ่ามะเขือเทศก็สิบบาทจ้ามะนาวก็สิบบาทซื้อกันได้จ้าพุทราก็ถุงละยี่สิบซื้อกันได้จ้าส้มก็ถุงละยี่สิบเลือกกันได้เลยจ้ามันแก้วก็ยี่สิบบาทนะจ้ามันแก้วก็ยี่สิบบาทถุงใหญ่ๆเลือกกันได้นะจ๊ะอ่าแตงไทยก็สิบบาทแล้วค่ะแตงไทยลูกก็สิบบาทหนุนหนุนหนุนก็ได้เลยค่ะมีเงินสิบบาทตอนนี้ซื้อได้ทุกอย่างเลยค่ะผักผลไม้เดือนนี้ค่ะผักยี่สิบบาทผลไม้ยี่สิบบาทผักสิบบาทค่ะซื้อกันได้จ้ามะนาวก็สิบบาทขายลูกเขาขายเป็นลูกป้าป้าขายเป็นถุงถุงละสิบบาทซื้อกันได้นะจ๊ะสิบบาทสิบบาทจ้า
แม้เฮือกสุดท้ายแค่นั้นก็พอ ขอแค่ลมหายใจ